สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารปฏิบัติการเครื่องโทคาแม็กและทรงกดปุ่มปล่อยพลาสมาจากเครื่องโทคาแม็กครั้งแรกในประเทศไทยและในอาเซียน วันนี้เวลา 13:43 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ทรงเปิดอาคารปฏิบัติการเครื่องโทคาแม็กซึ่งเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก2ชั้นภายในติดตั้งเครื่องโทคาแม็กเครื่องแรกของประเทศไทยและใช้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เทคโนโลยีและวิศวกรรมด้านพลาสมาและฟิวชั่นของไทยและภูมิภาคอาเซียน ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนสนใจงานด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมขั้นสูงเพิ่มมากขึ้น โอกาสนี้ทรงกดปุ่มปล่อยพลาสมาจากเครื่องโทคาแม็กครั้งแรกในประเทศไทยและในอาเซียน สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนและมหาวิทยาลัย 21 แห่งร่วมกันคิดพัฒนาเครื่องโทคาแม็กเครื่องแรกของประเทศไทยได้สำเร็จโดยใช้ชื่อว่า TT1 เป็นเครื่องที่พัฒนาจากเครื่องโทคาแม็ก HT6M ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนมอบชิ้นส่วนให้ประเทศไทย ได้รับพระมหากรุณาจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานรับมอบชิ้นส่วนโครงประกอบหลักได้แก่ห้องสุญญากาศขดลวดสนามแม่เหล็กและระบบโซลินอยด์กลางเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2561 ณ สถาบันฟิสิกส์พลาสมาวิทยาสถานวิทยาศาสตร์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนำมาพัฒนาต่อที่ประเทศไทยเพื่อให้มีความพร้อมรองรับเทคโนโลยีฟิวชั่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้พลังงานฟิวชั่นเป็นพลังงานธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยั่งยืนเป็นพลังงานแห่งอนาคตที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ในหลายด้าน ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวงพุทธศักราช 2566 เวลา 16:30 น.วันนี้ที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวงซึ่งเป็นสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม9ประโยคจำนวน10รูปประกอบด้วยสามเณรพงศกรดีปิ่นสามเณรจุฑาวัฒน์หลวงคำสามเณรธนาคารอ่อนขาวสามเณรปฏิวัติทาพุทธสามเณรธีรพงษ์หาโคตรสามเณรธนชัยผมทองสามเณรสหรัฐเกิดสุขสามเณรชัยธวัฒน์อุสาหะสามเณรธนชาติรามประพฤติและสามเณรทีปกรณ์อย่านอนใจ ในการอุปสมบทนาคหลวงวันนี้มีสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นพระอุปัชฌาย์พระพรหมเสนาบดีวัดปทุมคงคาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระธรรมราชานุวัตรวัดโมลีโลกยารามเป็นพระอนุสาวนาจารย์ โดยหลังจากอุปสมบทแล้วจะไปจำพรรษาณวัดต่างๆได้แก่วัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการวัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาครวัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่วัดคำเขื่อนแก้วจังหวัดอุบลราชธานี วัดโมลีโลกยารามกรุงเทพมหานคร วัดเจ้าอามกรุงเทพมหานครวัดแสนสุขกรุงเทพมหานคร วัดสวนหงส์จังหวัดสุพรรณบุรี การบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวงมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเดิมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เป็นนาคหลวงต่อมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงรัชกาลปัจจุบันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารบุตรข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้มีเชื้อสายราชสกุลรวมถึงสามเณรที่สอบพระปริยัติธรรมได้เปรียญ9ประโยคเป็นนาคหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระนองและจังหวัดชุมพร วันนี้ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลน้ำจืดอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,924 ชุดไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนายอำเภอและตัวแทนราษฎรเพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยจำนวน 5 ครอบครัว จังหวัดระนองเกิดฝนตกหนักช่วงวันที่ 16 ถึง 18 กรกฎาคม 2566 ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันส่งผลให้ทรัพย์สินบ้านเรือนราษฎรพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายรวมพื้นที่ 4 อำเภอ 26 ตำบล 128 หมู่บ้านราษฎรได้รับผลกระทบ 2,929 ครัวเรือน ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังหอประชุมโรงเรียนครนพิทยาคมอำเภอสวีจังหวัดชุมพรเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 775 ชุด ไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายอำเภอและตัวแทนราษฎรเพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ จากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยจำนวน 5 ครอบครัว จังหวัดชุมพรเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงวันที่ 17-19 กรกฎาคม 2566 ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายรวมพื้นที่ 3 อำเภอ 13 ตำบล 63 หมู่บ้าน 780 ครัวเรือนโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการป้องกันภัยและเมื่อเกิดภัยพิบัติอาทิการแจ้งเตือนการวางแผนการซักซ้อมแผนและการปฏิบัติของแต่ละหน่วยงานในการให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆแก่ราษฎรไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบยังความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานในการปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 3วันนี้ที่สิริบุรพาธรรมสถานอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายจิรายุอิสรางกุลณอยุธยาองคมนตรีเป็นประธานในการปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 3ซึ่งดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กรกฎาคม 2566 จำนวน 71 รูปเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 และเป็นการส่งเสริมให้พระสงฆ์และสามเณรซึ่งเป็นศาสนทายาทได้เรียนรู้วิถีแห่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนมีความรู้ความเข้าใจตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามหลักสติปัฏฐานสูตรสามารถนำไปเผยแผ่และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนโครงการฝึกอบรมครั้งนี้ผ่านโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียนและเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป องคมนตรีเปิดงานสีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริณน้ำพุร้อนสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ วานนี้ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานสีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริภายใต้แนวคิด Spring of Life น้ำพุแห่งชีวิต บอกเล่าจุดเริ่มต้นของน้ำพุร้อนสันกำแพงจากโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงตามพระราชดำริในปี 2518 สู่กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริในปี 2527 ที่ได้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนมาจนถึงปัจจุบันเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 โดยนำเสนอผ่านเทคนิคแสงสีเสียงผสานสื่อผสมและเทคโนโลยีจำนวน 10 จุด แสดง อาทิ ประตูแสงลอด อุโมงค์โคม ต้นไม้สีลูกกวาด ลำธารไฟ และการจัดแสดงเลเซอร์บนม่านน้ำพุร้อนประกอบดนตรี ภายในงานยังได้จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพร้อมจุดลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 รวมทั้งกิจกรรมต่างๆอาทิต้มไข่เลเซอร์แช่เท้าลำธารไฟการแสดงดนตรีและการออกร้านสินค้าชุมชน โดยงานจะจัดตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 30 กรกฎาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ น้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียนคณะครูและบุคลากรโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 วันนี้ที่โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีจักรพงษ์หอมไกรลาศเชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์จำนวน 390 คน โดยมีรายการอาหารอาทิบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเครื่องปลาไอศกรีมน้ำเก๊กฮวยและน้ำดื่มจากโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญและทรงตระหนักในสุขภาพอนามัยของประชาชนทุกหมู่เหล่าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้สูงอายุและคนไร้ที่พึ่งเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพและวันคล้ายวันประสูติของพระบรมวงศานุวงศ์มาโดยตลอด โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรไม่เพียงช่วยพัฒนาคุณภาพของแหล่งน้ำแต่ยังช่วยพัฒนาบริเวณโดยรอบเกิดเป็นชุมชนประชาร่วมใจอันแสดงให้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานสามัคคีที่จะส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปติดตามได้ในสารคดีค่ะ
คลองเปรมประชากร เป็นโครงการนำร่องในการดำเนินการพัฒนาคูคลองและชุมชนโดยรอบตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลำคลองที่มีอายุการใช้งานมากว่า 100 ปีย่อมมีความเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลาประกอบกับการขยายตัวของเมืองที่ทำให้มีการสร้างบ้านเรือนรุกล้ำลงไปในคลองก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหาหมักหมมมานานปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับทราบถึงปัญหาดังกล่าวจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ร่วมกับประชาชนจิตอาสาลงพื้นที่พัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงแก้ไขปัญหาเพื่อให้คลองกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ดังเดิมอันจะเป็นต้นแบบที่ดีในการพัฒนาคูคลองและชุมชนแห่งอื่นต่อไป โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี 2560 เพื่อปรับปรุงคุณภาพของแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนลดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่เมืองและประการที่สำคัญยิ่งคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมฝั่งคลองให้น่าอยู่อาศัยเริ่มจากชุมชนบริเวณวัดเสมียนนารีเขตจตุจักรซึ่งแต่เดิมมีการปลูกสิ่งก่อสร้างรุกล้ำคูคลองขวางทางระบายน้ำมีสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขอนามัยแต่ในวันนี้ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยย้ายครัวเรือนที่เคยรุกล้ำลำคลองให้ขึ้นมาอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่สร้างขึ้นอย่างถูกกฎหมายให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงเกิดเป็นชุมชนประชาร่วมใจ1และ2อันแสดงให้เห็นว่าความร่วมแรงร่วมใจและความสมัครสมานสามัคคีจะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ปัจจุบันประชาชนในชุมชนประชาร่วมใจ ริมคลองเปรมประชากรต่างมีความสุขกับบ้านหลังใหม่ที่แข็งแรงปลอดภัยและมั่นคงและเพื่อให้เกิดความยั่งยืนของพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่ส่วนรวม หน่วยราชการในพระองค์พร้อมด้วยมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และหน่วยงานต่างๆอาทิกรุงเทพมหานครกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสสส SCG ตลอดจนประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันจัดกิจกรรมมอบต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชุมชนต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงสนพระราชหฤทัยถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติการอนุรักษ์ป่าไม้และการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองหลวงซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้สนองพระราโชบายสร้างป่าเล็กในเมืองใหญ่โดยจัดสร้างสวนสาธารณะสวนป่าสวนดอกไม้นานาพันธุ์เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นปอดขนาดใหญ่สำหรับหายใจ รับอากาศบริสุทธิ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกแก่ประชาชนและเยาวชน ให้ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วย ต้นไม้ที่มอบแก่ชุมชนประชาร่วมใจในครั้งนี้ ประกอบด้วยพันไม้ต่างๆ อาทิ ไม้ดอก ไม้ประดับ พืชผักสวนครัว ซึ่งนอกจากจะมีประโยชน์จากความสวยงามแล้ว ยังสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารภายในครัวเรือน เสมือนมีแปลงผักประจำบ้าน เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และยังได้อาหารที่มีประโยชน์และปลอดภัย นอกจากนั้น ในบริเวณพื้นที่ว่างของชุมชน ยังจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มกิจกรรมสันทนาการในยามว่าง รวมทั้งยังเป็นการปลูกจิตสำนึกของการอยู่ร่วมกันในสังคม ด้วยความสมัครสมานสามัคคี ในหมู่สมาชิกของชุมชน
ขอบคุณเลยที่สร้างมาอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้แบบมันไม่ใช่เฉพาะ
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานแนวทางในการพลิกฟื้นความสมบูรณ์ของคูคลอง และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงสะท้อนให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงใส่ใจ ดูแลทุกสุขของพสกนิกร โดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ก่อนที่จะขยายผลไปสู่ภาพรวมของประเทศ สมดังพระราชสัตยาธิสถานที่พระราชทานไว้ในพระปฐมบรมราชโองการว่า จะทรงปฏิบัติพระราชกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23-29 กรกฎาคม 2566และขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสดิสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ